วันนี้ทำต้มจืดซี่โครงหมูแล้วก็หมูเด้งนะคะ ใส่หัวไชเท้าที่นี่หาฟักเขียวยากมากไม่มี แล้วก็เมนูต่อไปก็ไปทำหน่อไม้ นี่แล้วมีใบตองด้วยหาใบตองได้ ไปซื้อที่สปริงฟิลด์ แล้วก็ทำหมกหน่อไม้กันเดี๋ยวมาดูค่ะ หมกหน่อไม้นะคะ เดี๋ยวเรามาห่อกันแล้วก็จะนึ่ง
อย่าทำให้ฉันเสียใจอีก เหมือนที่ผ่านมา ไม่อยากเจ็บซ้ำรอย
นี่นะคะ ตอนนึ่งอยู่ในลังถึงยังไม่สุก สุกแล้วเดี๋ยวใบตองก็จะเปลี่ยนสี สิบห้านาที ยี่สิบนาทีค่ะ นี่ครบ ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ ควันขโมงเลย จะเปลี่ยนสีเป็นคล้ำๆ ว้าว น่ากินมากเลย หมกหน่อไม้ข้าพเจ้า
ไม่ใช่ความหลงไหลหลอกลวง